โอถามหน่อยนะคะว่าคุณยังจำครูคนโปรดที่ทำให้คุณอยากไปโรงเรียนได้อยู่หรือเปล่าสำหรับบางคนแล้วอาจจะจำครูที่สอนสนุกมากที่สุดแต่มากไปกว่านั้นบางคนนะอาจจะจดจำครูที่เชื่อมั่นในตัวพวกเขามากที่สุดหรืออาจจะเป็นครูที่คอยรับฟังอย่างตั้งใจและชวนให้พวกเราได้มีโอกาสอยากจะเรียนรู้ด้วยตัวพวกเราเองและเพราะการเรียนรู้จะมีคุณภาพมากแค่ไหนคงไม่ไปไกลเกินกว่าคุณภาพของครูผู้สอนนะฮะดังที่อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอย่างบารักโอบามาได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า The single most important factor in a student's success is the teacher standing in front of the classroom ก็แปลได้ตรงตัวแหละค่ะว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ส่งผลต่อความสำเร็จของเหล่านักเรียนก็คือคุณครูที่ยืนอยู่หน้าห้องนั่นแหละค่ะคำถามสำคัญก็คือว่าแล้ววันนี้ประเทศไทยเรากำลังผลิตคุณครูแบบไหนอยู่คะมากไปกว่านั้นที่ผ่านมาการเรียนของประเทศไทยก็ถูกมองว่าเน้นท่องจำเพื่อนำไปสอบมากกว่าฝึกให้เด็กๆได้รู้จักคิดแล้วก็วิเคราะห์พอประกอบกับวิธีการสอบวัดผลด้วยข้อสอบที่เน้นการท่องจำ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 ตามตำราใช่ไหมยิ่งเป็นตัวตีตราความสามารถของเด็กๆเลยเวลาบางคนที่ทำคะแนนข้อสอบได้น้อยทั้งที่ความจริงแล้วการเก่งไม่เก่งหรือความสามารถของเด็กแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเด็กแต่ละคนมีความเก่งที่แตกต่างกันมีความสามารถที่แตกต่างกันเด็กบางคนอาจจะเก่งงานศิลป์เก่งความคิดสร้างสรรค์เด็กบางคนอาจจะเก่งด้านกีฬาขณะที่บางคนอาจเก่งคิดเลขแต่อาจจะอ่านหนังสือไม่คล่องอย่างเงี้ยค่ะซึ่งการจะเห็นศักยภาพแล้วก็ปัญหาทั้งหมดนี้เนี่ยครูนี่แหละค่ะคือฟันเฟืองสำคัญที่จะคอยนั่งจับสังเกตเด็กแต่ละคนแล้วก็ออกแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับเด็กๆทุกคนโดยไม่ทิ้งคนไหนไว้ข้างหลังเลยและด้วยความเชื่อที่ว่าคุณภาพของการศึกษาไทยเริ่มต้นที่คุณภาพครูมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect ED นะคะจึงมีการวางยุทธศาสตร์ที่ 3 High Quality Principals and Teachers หรือการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนที่จำเป็นต้องดึงศักยภาพของเด็กๆหรือผู้เรียนออกมาตามแต่ละบุคคลให้ได้ผ่าน 2 รูปแบบค่ะก็คือสนับสนุน ICT Talent หรือผู้นำด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาและจัดอบรมทักษะที่จำเป็นเรามาดูการสนับสนุนในรูปแบบแรกก่อนนะคะก็คือสนับสนุน ICT Talent หรือว่าผู้นำด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาค่ะคือเพราะว่าทางมูลนิธิเนี่ยเขารู้ว่าครูแต่โรงเรียนเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีโครงการ ICT Talent จึงเริ่มต้นขึ้นในปี 2560 โดยบมจ. True Corporation และมูลนิธิมุ่งมั่นพัฒนาคนรุ่นใหม่ที่มีใจรักและก็เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีค่ะนำมาฝึกทักษะ ICT และอบรมก่อนให้ไปประจำในแต่ละโรงเรียนเพื่อช่วยส่งเสริมและพัฒนาครูให้มีศักยภาพด้านเทคโนโลยีมากขึ้นจนสามารถนำไปส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะทางสพฐ.ตระหนักและเห็นความสำคัญของ ICT Talent โดยขยายผลพัฒนาบุคลากรที่มีศักยภาพด้าน ICT กว่า 4,575 คนสนับสนุนครูและนักเรียนในกว่า 7,019 โรงเรียน และการสนับสนุนในรูปแบบที่2นะคะคือการจัดกิจกรรมอบรมส่งเสริมทักษะที่จำเป็นเพื่อพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็ครูผู้สอนค่ะโดยเป้าหมายของทางมูลนิธิคือมีจุดมุ่งหมายเลยนะคะว่าจะพัฒนาผู้อำนวยการสถานศึกษาแล้วก็ทางคุณครูให้มีทักษะต่างๆที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI Coding จิตวิทยานะคะดิจิตอลเนาะหรือแม้แต่การเป็น Facilitator หรือการเป็นฟานั่นเองฟาเนี่ยก็คือผู้อำนวยการเรียนรู้แต่ทำหน้าที่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแต่บอกก่อนเลยว่าทางมูลนิธิเขามีการจัดกิจกรรมอบรมบุคลากรครูอย่างเป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอค่ะอย่างกิจกรรมล่าสุดเลยนะคะที่ทางมูลนิธิแล้วก็ทางบมจ.ทรูเขาจัดอบรมหลักสูตรครูยุคใหม่หัวใจฟ้านี่นำร่องนะคะพัฒนาบุคลากรครูที่โรงเรียนมาลาอีสงเคราะห์อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนเลยเพื่อเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นครูสู่การเป็นฟาหรือว่า Learning Facilitator หรือว่าผู้อำนวยการเรียนรู้นั่นเองค่ะถ้าถามว่าคืออะไรก็คือเป็นครูที่จะไม่เน้นแค่การสอนท่องจำตามตำราอีกต่อไปแต่จะเปิดพื้นที่เอื้ออำนวยให้น้องๆนักเรียนนะคะได้ฝึกการคิดกล้าคิดกล้าถามกล้าทำโดยมีฟาหรือว่าครูนี่แหละค่ะคอยกระตุ้นและก็เอื้อให้เกิดการเรียนรู้จากภายในของตัวนักเรียนเองผ่านหลัก Child Centric Learning ที่จะดึงศักยภาพของเด็กๆแต่ละคนออกมาผ่าน 5 ขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะก็คือฝึกให้เด็กตั้งคำถามค้นหาคำตอบลงมือทำด้วยตัวเองอภิปรายด้วยเหตุผลได้และสุดท้ายปรับปรุงแล้วก็พัฒนานั่นเองค่ะซึ่งทั้งหมดนี้เนาะเป็นรากฐานของการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่สำคัญมากๆในการเรียนรู้ยุคปัจจุบันซึ่งการจัดกิจกรรมอบรมที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าคุณครูเขาไม่ได้แค่มาเรียนรู้นะคะจากครูต้นแบบเพียงอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเขาได้ลงมือฝึกการเป็นฟาในห้องเรียนจริงๆด้วยนะคะดังนั้นห้องเรียนในวันนี้จึงไม่ใช่แค่พื้นที่ทางกายภาพแต่ต้องเป็นพื้นที่แห่งโอกาสที่เอื้อต่อการคิดค้นคว้าและลงมือทำโดยครูนะคะจะมีบทบาทใหม่คือในบทบาท Facilitator หรือว่า FA คือคนที่จะคอยออกแบบกระบวนการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นจากภายในของผู้เรียนเพราะในยุคที่การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดแค่ในห้องเรียนต่อไปหน้าที่ของครูคือจะทำยังไงที่จะช่วยให้การเรียนรู้ของเด็กๆนั้นเหมาะสมแล้วก็มีทักษะในการเรียนรู้ต่อยอดได้ไปตลอดชีวิตค่ะซึ่งทั้งหมดที่เราพูดคุยกันมาเนี้ยค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของการพัฒนาครูนะแต่คือการพัฒนาอนาคตของชาติผ่านการศึกษาที่เราทุกคนต้องช่วยกันนะคะสุดท้ายแล้วคุณอะจำชื่อครูคนโปรดของคุณได้แล้วหรือยังคะ?